กราบสวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่าขบวนการนินจาคาคุเรนเจอร์ตอนที่ 27 ซึ่งตอนนั้นก็มีชื่อตอนว่าคุณเป็ดนินจาช่วยด้วย ตามมาที่ไซโตกับเซไคที่เดินทางร่วมกัน อยู่ไหนละแป๊บหนึ่งดิเฮ้ยบ่นกันอยู่ได้เลี้ยวแม่งอย่าเล่นดิว้ยอยู่ดีๆ ทั้งสองนั้นก็มาสู้กับจูเนียร์เฉยเลยฟ้าก็มืดฟ้าก็ผ่ามันคือนูเอกและมันนั้นก็จะเป็นตัวแทนของเจ้าแห่งปีศาจจัดการทั้งสองไปอย่างง่ายได้โอ้ ทั้งสองนั้นกลายเป็นกับปากและก็จะไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิม พวกโดโรโรโรนั้นก็เข้าร่วมกับยูเอก ทั้งสองหนีพักแป๊บไปเอาน้ำมาถูที่หัวสดชื่น และก็เกือบจะกลายเป็นกับปักแล้วยูเอกโผล่มา วิธีเดียวที่จะรอดคือสู้กันเองภายใน2 ชั่วโมง ถ้ายังไม่มีใครตาย ทั้งสองนั้นจะกลายเป็นกับปากเปล่ามาอีกหายไป ทั้งสองนั้นวิ่งไปตามหาคัมภีร์นินจา ซึ่งมันนั้นอยู่ในเมืองรายเพิ่มอีกทุกคนเหรอ ทั้งสองนั้นก็ต้องหลบ แต่ว่ามันนั้นก็หมดเวลาแล้วเตไคเลยตัดสินใจฆ่าไซโซทุบหินไป แต่ยังไม่ตาย ทั้งสองนั้นก็วิ่งไปท้านูเอกออกมา จูเนียร์ก็นั่งดูสู้กันและทั้งสองนั้นก็ตายไป พวกโดโรโรโรก็ไปตักน้ำเทน้ำไปปืนละสวนกลับนูเอกไปจนทั้งสองกลับไปเหมือนเดิม ซึ่งพวกโดโรโรโรนั้นเป็นพวกเดียวกับกับปากนูเอกเลยจัดการจอมทัพโผล่มาขยายร่างโดนงูรัดหายไป ทั้งสองก็แปลงร่าง แผ่นดินสั่นสะเทือนคัมภีร์นินจาโผล่ออกมาเตไคใช้เวทมนต์คัมภีร์นินจาคาคุเรนเจอร์ เทพเจ้าเสือโคร่งนี่คือเทพเจ้าเสือโคร่งไฟโซใช้เวทมนต์คัมภีร์นินจาคาคุเรนเจอร์ เทพเจ้าหมีป่า นี่คือเทพเจ้าหมีป่า ทั้งสองนั้นก็ขึ้นไปขี่ แล้วก็ส่งนูเอกลงหลุมไป ซึ่งตอนนี้เหลือแค่จิระยักษ์ และก็อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกก็อาจจะเป็นได้ ก็สำหรับคลิปนี้ครับชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บายฮะ